ครับก็สวัสดีทุกๆท่านนะครับ ที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับผม สำหรับวันนี้ก็เป็นวันพระนะครับ ผมก็เลยว่าจะเอาพระสมเด็จที่ผม ขึ้นคอประจำนะครับ แล้วก็สับเปลี่ยนกับองค์อื่นด้วยนะครับ เอามาฝากให้ได้ชมกันนะครับ ว่าจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับผม ก็เป็นพระจากบรรพบุรุษนะครับ ของคุณปู่คุณพ่อนะครับ ที่มีไว้ให้ลูกหลานนะครับ ว่าจะมาฝากให้ชมกันนะครับผมว่าจะแกะออกจากกรอบนะครับ มาดูกันครับว่าเป็นอย่างไรบ้างนะครับผม ซึ่งก็ สวยงดงามนะครับ คือองค์นี้นะครับ ของก็อาจจะอันนี้นะครับ ผมโฟกัสไม่ค่อยดีนะครับ นี่ก็รู้สึกว่าโอ้แก่มากเลยครับ <laughs> เฒ่าแห้งแล้วเนาะ ครับผม ปกติทำคลิปไม่ค่อยได้เห็นหน้าตานะครับ นี้ลองทำดูนะครับเพื่อ ได้เห็นหน้าตากันนะครับผมก็ว่าจะเอาพระสมเด็จองค์นี้นะครับ มาไขออกจากกรอบนะครับ ซึ่งก็เป็นกรอบเงินนะครับผม กรอบโบราณนะครับ เป็นกรอบเงินของ คุณปู่คุณพ่อนะครับ สู่ลูกหลานนะครับผม เลยว่าจะแกะให้ดูครับว่าเป็นพระสมเด็จ พิมพ์อะไรนะครับผมแล้วค่อยมาดูกันนะครับผม ยังไงเข้ามาแล้วก็กด ไลค์กดถูกใจให้ด้วยนะครับผมจะเป็นพระคุณอย่างยิ่งนะครับผม ครับแล้วก็มาดูนะครับว่าเป็นอย่างไรบ้างนะครับผม ก่อนอื่นก็ขออนุญาตกลับ กล้องด้วยนะครับผมเดี๋ยวกลับกล้องนะครับ ครับแล้วก็มาดูกันใกล้ๆนะครับ ว่าเป็นอย่างไรบ้างนะครับผม ซึ่งก็ เป็นพระที่สวยนะครับผมถือว่าสวยอยู่ครับแล้วก็มาดูกันครับว่าเป็นพิมพ์ทรงอะไรด้วยนะครับ ก็ คุณปู่คุณพ่อก็ใส่กรอบ เงินไว้ให้นะครับผมนี่ด้านหลังจะ ปิดนะครับเพราะว่าป้องกันเหงื่อนะครับที่จะเข้าหาองค์พระนะครับผม ก็ถือว่าสวยโอเคอยู่ครับ ในการรักษาเนื้อพระนะครับผม เผื่อบางครั้ง ท่านี้นะครับเหงื่อใครแล้วก็เข้าถึงองค์พระได้นะครับผม แล้วก็มาดูกันใกล้ๆนะครับผม เดี๋ยวหาอุปกรณ์แกะก่อนครับผม อ้อเสียงอาจจะแหบแห้งนะครับ เป็นจังไดน้อติ ครับเราก็มาแกะดูนะครับผม โอ้อาจจะเหมือนโหดร้ายนะครับ <laughs> ในการแกะนะครับเพราะว่าไม่ได้แกะออกก่อนหน้านี้นะครับผม ก็ลองมาดูกันนะครับ นี่แกะสดๆเลยนะครับผมโอ้เดี๋ยวออกยากนิดหนึ่งครับ คือผมเอา ท่านออก ไม่นี่เท่าไหร่ ไม่กว้างนะครับ ปึ๊บปึ๊บประเทศไทยครับผมโอ้ หรือว่าท่านไม่อยากให้ออกครับ ยังติดอยู่นะครับผม ยังติดอยู่เลยที นี่ครับผม ก็มาดูกันนะครับ นี่รู้สึกว่าจะมีอ่า ลวดพันด้วยนะครับ เอ๊ะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ มีลวดพันด้วยนะครับผม ยังไงเนาะพันซะแน่นเลยนะครับ ดูนะครับดูลวดพันนะครับ มีลวดพันด้วยนะครับผม โอ้แน่นเลยนะครับ ไม่รู้ยังไงนี่เนาะ โอ้แน่นครับเพราะว่าไม่ได้แกะเลยนะครับผม ถือว่าแน่นเลยนะครับผม โอ้ขนาดแกะยังไม่ออกนี่กินไปละสามนาทีแล้วนะครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับผม แน่นเลยนะครับ ไปพันเขาจังได้นี่เนาะ จนสนิมขึ้นเลยนะครับ เออพันซะอย่างดีเลย อืมไม่ได้เตรียมมาก่อนนะครับเออนี่ออกแล้วครับ รู้สึกว่าออกแล้ว อืมนี่ครับออกแล้วครับเป็นลวดครับ ลวดพันกันจนขึ้นสนิมเลยนะครับผม ก็มาดูกันครับ เป็นอย่างไรบ้างนะครับ โอ้โหแน่นเลยนะครับ อืมอืมโอ้อ้าว นี่ออกด้วยกันเลยนะครับผม โอ้ เป็นยังไงบ้างเนาะเพิ่นว่าส่วนตัว ครับ นี่จะเป็นอย่างนี้นะครับ แล้ว ท่านผู้รู้ครับเป็นพระพิมพ์อะไรครับ ในสายตาผม เรียกว่าเป็นพระ พิมพ์ใหญ่พระประธานหมอครับ ในสายตาผมนะครับผม ผมคิดว่าเป็นพิมพ์ใหญ่พระประธานนะครับ ด้านข้างท่านนะครับ กล้องผมก็ซูมไม่นี่ครับผม ถือว่าซูมนี่คือ ยุบเหี่ยวย่นมาครับ ยุบเนาะยุบครับ ยุบเหี่ยวย่น แต่เอ๊ะกล้องทำไมซูมไม่ได้นะครับ เดี๋ยวนะครับผมแป๊บหนึ่งครับ ครับนี่ก็เป็น องค์พระนะครับ ซึ่ง ใน ความรู้สึกของผมนะครับผมก็เป็นพระ พิมพ์ใหญ่นะครับผม ปกกระบอกนะครับ เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับผม ถ้าจะเป็นพิมพ์เจดีย์ก็ไม่น่าจะใช่นะครับ คำนี้จะเป็นพิมพ์ใหญ่อยู่ครับผม ซึ่งก็สวยงดงามเลยนะครับ ก็มีการยุบ เหี่ยวย่นอยู่นะครับผม จากกล้องซูมมากกว่านี้ก็น่าจะเป็นภาพเบลอนะครับ นี่ครับผม ก็ถือว่าสวยครับ ผมก็เป็นพระพิมพ์ใหญ่นะครับผมเป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่ กล่องโฟกัสไม่ค่อยได้นะครับผม นี่นะครับ มาดูด้านหลังกันนะครับ เหมือน สังขยาเนี่ยนะครับผม ในความ รู้สึกของผมนะครับ โอ้กล่อง จะโฟกัสไม่ค่อยดีนะครับ ก็ถือว่าเป็นพิมพ์ที่สวยนะครับ แล้วก็มาส่องดูใกล้ๆดูนะครับผมว่าเป็นอย่างไรบ้างนะครับ ครับก็นี่คือหน้าตาท่านนะครับ ซึ่งตามที่ดูนะครับซุ้มท่านก็ยุบนะครับ ยุบเหี่ยวย่นอยู่นะครับผม ตามที่ดูนะครับ ในเนื้อพระ ก็ยุบนะครับ โอ้มือไม่นิ่งนะครับผมก็คงไม่ว่ากันนะครับ นี่ครับ ก็มีเม็ดดำเม็ดแดงนะครับ ก็ปะปนนะครับผม อยู่กับองค์พระนะครับ เนื้อพระก็ยุบนะครับ ยุบเหี่ยวย่นนะครับผม นี่เป็นกล้องส่องนะครับ ไม่ได้ซูมนะครับ ผมจะซูมมากกว่านี้บอกครับลองดูครับ ไม่รู้จะได้หรือเปล่านะครับผมเออครับ นี่ก็หยุดนะครับ หยุดแล้วก็เหี่ยวย่นนะครับ นี่ก็มีเม็ดดำเม็ดแดงนะครับปนปะปนไปกับองค์พระนะครับ ก็น่าจะบ่งบอกถึงความเก่านะครับผม ครับ มือไม่นิ่งนะครับ มือสั่นครับ หรือว่าพุทธคุณท่านออกก็ไม่ทราบนะครับผม แต่รู้สึกว่าสั่นครับ ดูสูงท่านก่อนยุบนะครับ ไม่นวลสูงเด่นต่างหากเลยนะครับผมถือว่ายุบไปตามกาลเวลานะครับผม นี่พระก็เหมือนตื้นไปเลยนะครับยุบครับ เหมือนกับไม่ลึกไปเลยผมที่ยิงยุบ ที่บางอาจารย์หลายๆท่านที่พูดว่าฮุบยุบเหี่ยวย่นนะครับผม ก็คงจะเป็นแบบนี้นะครับ ผมก็ไม่ได้เคยแกะออกมาดูนะครับผม น่าจะบอกถึงเอ่อบ่งบอกถึงความเก่านะครับ พระร้อยกว่าปีนะครับผม วันนี้ก็เป็นวันพระน้อยครับ ก็เลยเอามาฝากให้ชมกันนะครับผม นี่คาบไข่ก็ขึ้นด้วยนะครับ ผมรู้สึกว่าตามที่ผม ใช้รัตนาขึ้นคอนะครับ ท่านก็ ปกปักรักษาแคล้วคลาดปลอดภัยดีนะครับผม เดินทางไปโน่นไปนี่นะครับ ไม่ว่า อะไรทุกเรื่องนะครับ การงอกการเงินก็ ถือว่าราบรื่นดีนะครับผม ไม่ขัดสนนะครับ นี่ครับจะเป็นแบบนี้นะครับ น่าจะบ่งบอกถึงความเก่านะครับผม เสียงก็อาจจะแหบแห้งนะครับ ก็คงไม่ว่ากันนะครับผม ยังไงก็ สำหรับคนที่เข้าดูคลิปนะครับ กดกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับผม ก็จะเป็นกำลังใจที่จะเอาพระที่มีอยู่นะครับ มาทำเป็นคลิปให้ได้ชมกันนะครับผม นี่ครับ มือไม่นิ่งครับ ครับใคร เวลาจับไปก็อาจจะหลุดไปบ้างนะครับ เหมือนกับน้ำนมเลยนะครับผม ผมก็ว่าภาพผมสวยอยู่นะครับผม ดูครับหยุดเหี่ยวย่นนะครับผม นี่ครับ จริงๆก็อยากจะซูมมากกว่านี้ครับ แต่กลัวผิดภาพเบลอครับผม นี่ครับ สวย ถ้าอยู่ในมือเซียนก็คงจะ ราคา หลายล้านนะครับผม แต่นี่ก็เป็นภาพแบบ บ้านๆนะครับผม บ้านๆตามชนบทนะครับ ที่ท่านมี ปู่คุณพ่อนะครับ มีไว้ให้ลูกให้หลานนะครับผม รัตนาขึ้นคอนะครับ นี่ครับจะเป็น ตามหมดนะครับ ก็มีตามที่ผมดูนะครับ ก็มีเม็ดดำเม็ดแดงนะครับ มือผมไม่นิ่งนะครับ ปะปนกันไปนะครับ นี่ครับ มือไม่นิ่งครับ จับซูมก็ สองก็อาจจะไม่นี้ครับผม หยุด โอ้ครับ เหมือนน้ำนมเลยนะครับผม ครับแต่ไม่ใช่พระแตกนะครับ นี่จะเป็นของ ลานของ อันนี้พระนะครับผมแต่ไม่ใช่แตกนะครับ เพราะว่าตรงนี้ก็ไม่มีแตกนะครับ อันนี้จะเป็นด้านหลังนะครับ ครับยุบ ยุบเหี่ยวย่น โอ้กล่องมือก็ไม่นิ่งนะครับ กล่องโทรศัพท์ก็ไม่ดีนะครับ จะยุบนะครับ นี่ครับก็มีเม็ดดำเม็ดแดงนะครับปะปนนะครับผม แต่ถ้าซูมส่องจริงๆเนี่ยเจอครับ เจอมากกว่านี้ครับ นี่คือถ่ายแบบ ซูมๆผมก็เลยเป็นแบบนี้นะครับ ครับ ซุ้มก็กลายเป็นตื้นไปเลยนะครับผม เพราะว่าเนื้อพระท่านยุบนะครับ ดูคราบไข่เหมือนเหมือนน้ำนมเลยนะครับผม เหมือนน้ำนมเลยนะครับ นี่ครับสวยครับ นี่ครับ สวย งดงามครับ ถ้าในสองนี่ก็เพลินไปเลยนะครับผม ดื่มกินข้าวกินปลาเลยนะครับ ครับยังไงก็กดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับผม ก็จะเป็นพระคุณอย่างมากครับ แล้วก็จะเป็นกำลังใจที่จะเอาพระที่มีอยู่นะครับ มาทำเป็นคลิปให้ได้ชมกันครับผม ครับสวยครับ ผมว่าพระ จากบรรพบุรุษผมสะสมไว้ให้นี่ มีแต่องค์สวยๆนะครับผม ถ้าอยู่ในมือเซียนก็คงโอ้หลายล้านนะครับ นี่ครับผม พูดถึงถ้าเป็นเซียนดังเขานะครับยิ่งจะหลายล้านนะครับผม สวย สองก็เพลินไปเลยนะครับ เพลินไปเลย นะครับ โอ้ตั้งก็อาจจะดินพันไว้เนี่ยนะครับเด้อ ของอีสานนี่เคยเนี่ยอยู่เพิ่นว่าพานาวาซันเดย์ ครับสวยครับ กับท้ายนี้ก็ให้พระสมเด็จนะครับ ปกปักรักษาทุกทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับผม ก็อยู่ดีมีแหงครับ สุขภาพร่างกายแข็งแรงครับผม ร่ำรวยร่ำรวยครับ ยิ้มก็จะพันแล้วนะครับผม ดูสิครับ แต่พระยุบนะครับ ยุบเหี่ยวย่นนะครับ ซึ่งก็สวยนะครับผม ผมมีพระสมเด็จหลายองค์อยู่ครับ ตามที่ผมรัตนาขึ้นคอนะครับ มียุบเหี่ยวย่นครับ ยุบมากกว่านี้ก็มีนะครับผม ยังไงก็ติดตามไปเรื่อยนะครับผม ก็จะทำเอาพระมาทำคลิปให้ได้ชมกันนะครับผม
มานันตริกันยมาหุสมาทินาเตนะสม
สำหรับคลิปนี้ก็ ไว้แค่นี้ก่อนนะครับ
ปานิ
มือก็โอ้ครับ มือก็ไม่นิ่งนะครับก็คงไม่ว่ากันนะครับผม นี่ครับ สวยครับ ยิ่งถ้าส่อง ซีเบกเนี่ยแนบสายตานี่ยิ่งสวยนะครับ ดูเนื้อพระท่านนะครับผม ก็ภาพผมสวยนะครับ
เอเตสุเท
นะครับ สวย
ปารานิ
สวย นะครับผม
เอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุเยสุปโย
นี่ครับไข่ครับ ผมดูดูแล้วก็มีการเปลี่ยนแปลงอยู่เรื่อยๆนะครับผมสำหรับคราบไข่นะครับ
สนามิเต
ยิ่งอากาศหนาวหนาวนี่ครับ
มะตังวิกา
จะมีการเปลี่ยนแปลงนะครับผม
พุทธานิพุ
นี่ครับโอ้สวยครับ
มานาอิทัมปิสังเกรัตนังปณิตา
ว่ายุบเหี่ยวย่นนะครับผม นี่แหละครับผม
สุวะ
ถือว่านี่ครับ
ตุทีนังปุรานังนวังนาทิสัมภวังวิราตจิตายติเกภวัตสมิงเตเอนะปิ
ยังไงก็กดไลค์กดติดตามเพื่อนด้วยนะครับผม ก็จะเอาพระที่มีอยู่มาทำคลิปให้ได้ชมกันนะครับ ซึ่งก็เป็นพระ บ้านๆนะครับ ไม่ใช่พระแท้ก็ไม่ใช่มีแบบที่เจียนนะครับผม บ้านบ้านเราก็มีพระแท้เหมือนกันนะครับผม ครับ ท้ายนี้ก็ให้พระคุณเจ้าพระสมเด็จนะครับปกปักรักษาทุกท่านครับ อยู่ดีมีแรงครับผม สุขภาพร่างกายแข็งแรงครับ เจอกันคลิปหน้าครับ สำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีครับ โอ้พุทธคุณท่านออกแล้วครับ